เฮ้ย มา แม่ง
โอ้เขาอยากได้ Angry Bird ป่ะ
มึงมอง มึงมองใครอยู่วะ
เขาอยากเขาอยากได้ Angry Bird มึงดูดิ
แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ฮะ
มึงไปที่มึงไปหันกลับมาก่อนเขามีเยอะแยะให้กูจริงอ่ะเดี๋ยวมึงไปที่มึงไปมึงไปหันกลับมาหากูที เฮ้ยรถรถยี่ห้ออะไรวะ มีโอสีน้ำเงินเหมือนของไอ้เหี้ยเฟนเลยอะ
มึงไม่เข้าไปคุยกับเขาอ่ะ
มีคนไม่ผ่านก็ดีป่ะคนไม่ผ่านก็ดีป่ะ
ฮะ
คนไม่ผ่านก็ดีป่ะมึงมองสีเว้ย
มึงไม่ไปคุยกับเขาเล่า
มีโอสีน้ำเงินทะเบียนขอบสีฟ้า มีน้องชอบเบนเทน Angry Bird โอ้โหสุดยอด
น่ารักชิบหายเลยวะ
อืม หลุดมาจากปากทางมาอยู่พ่อพร้อมอ่ะ เนี่ย
มึงไม่ไปคุยกับเขาเล่า มึงเข้าไปคุยเลย
มึงรู้ไหมมึงดูนี่เก่งจะแย่อันไหนเฮียอยู่ต่อยแป๊บนึงก็ไม่ได้คุยกับผัวก็ไม่รู้ แต่น่ารักสัตว์อะ
มึงพูดต่อสิมึงเพิ่ม
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
มึงเพ้อลำพันถึงนางอันเป็นที่รัก
กูชอบผมเขาจริงๆนะเว้ย
เนี่ย
น่ารักอ่ะ คนนี้เลยอ่ะ อยากได้
ความรักเหมือนโลคา <laughs> มาบังตา
บันดาลตาให้มืดมน
มัน ต่อต่อสิ
ไม่กินและไม่โยนอุปสรรคใดๆ
ความรักเหมือนโคถึก
ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึกพิสั่งไว้
<laughs> เพราะ
กระโดดจากคอกไป ผมไม่อยู่นะที่ขัง
จังไรมาก